ដល់1ម៉ែត្រកន្លះ
បាទបាទ
បាទធ្វើទុមាទឹកបានលេងត្រីហើយយើងចង់ឲ្យកើតដីพื้นที่ច្រើនៗនេះដាំលក់បានហូបខ្លួនឯងហង
អា
បាទ
ខាត់ได้
បាទហើយរួយទូលេង
ណា
ចាប់ហូបមកហើយទៀត
ដាក់បាន
បាទ
อธิบายเขา
តបគួយឲ្យគាត់ ឃើញបាទ
ที่แจกให้วันนี้
បាទបាទ
ដែលបានជែកទៅហើយគេនេះណាបាទដែលយាយជាវនេះ
ลบ
បាទបាទ
បាទធ្វើទុមាទឹកបានលេងត្រីបាក់ទីងបាទគិតថា យើង បាក់ទីង
ไม่ต้องซื้อ
បាទបាទ
สามารถที่จะใช้ทานในครัวเรือนได้ ไม่ต้อง แต่ เลี้ยงกบ การเลี้ยงกบก็จะเป็นอีกแบบนึง
อันนี้ធ្វើ
ก็ต้องเพิ่ม
គ្រីហអុយ
อยากคือหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงก็คือลดรายจ่าย
ไฟแดง
รายแดง
ครับ ก็ปล่อยที่วัวมูลสัตว์
มันจะมี เลี้ยงไก่ความสัมพันธ์อันดี ระหว่าง หน่วยงาน ในพื้นที่ รวมทั้งประชาชน ที่อยู่ตามแนวชายแดนครับให้มีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน ในการที่จะ ช่วยกันแก้ไขปัญหาต่างๆตามแนวชายแดน โดยเฉพาะเงื่อนไขชายแดนนะครับในเรื่องของ การตัดไม้ทำลายป่า การแก้ไขปัญหายาเสพติด ร่วมกันนะครับ ประการต่อไปก็คือเราต้องการที่จะ ยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ให้มีคุณภาพชีวิตที่สูงขึ้นนะครับคือเราต้องการที่จะเสริมสร้าง ส่งเสริมให้มีการ บูรณาการร่วมกัน ของ หน่วยงานต่างๆในพื้นที่นะครับ ทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชน ให้มาช่วยกัน ดูแล พี่น้องประชาชนในพื้นที่ตามแนวชายแดน ทั้งสองฝั่งนะครับ การที่จะ พัฒนาพื้นที่ชายแดน ให้มีความ เจริญมั่นคง ในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค้า เศรษฐกิจ การพัฒนาคุณภาพชีวิตการสาธารณสุข รวมทั้งด้านวัฒนธรรมด้วยครับ ให้ ความสัมพันธ์ระหว่าง ประชาชนทั้งสองประเทศ มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะครับ ลดเงื่อนไขต่างๆตามแนวชายแดนได้นะครับ
ឃើញផ្ទាល់ចេះនឹងអាចជួយគ្នាធ្វើទាំងខ្ញុំទាំង លោកអភិបាលស្រុករងប្រចាំនៅស្រុកប្រទេស7នេះណាបាទហើយខ្ញុំក៏ត្រេកអរចំពោះហ៊ូណាដែលបាននាំខ្ញុំបានមកឃើញណាជាគំរូទៅវិញអាចជួយធ្វើប្រជាពលរដ្ឋ ខ្ញុំណា ប្រទេសទាំងពីរនិងប្រទេសទាំងសងខាងនឹងវាអភិវឌ្ឍដោយហ៊ូណាគាត់មានប្រសាសន៍អញ្ចឹងណាអភិវឌ្ឍរីកចម្រើនឡើងកុំសូវចំណាយថវិកាច្រើនហើយត្រេកអរណាស់ដែលបានជួយជាកូនត្រីជាសម្ភារៈ សម្រាប់ចិញ្ចឹមហើយជាបច្ចេកទេសផងខ្ញុំសូមត្រេកអរហើយសូមថ្លែងអំណរគុណណា ជ្រាលជ្រៅបាទបាទ។